รู้ความหมายในจิตใจ รู้เมื่อสองเราใกล้กัน รักที่เธอเก็บไว้ รักมีให้เพียงฉัน แต่ฉัน ไม่อาจปันหัวใจ เพราะหนึ่งรักในชาตินี้ ฉัน ให้เขาเพียงเท่านั้น รักที่เธอฝากไว้สายใยที่ผูกพัน จะเป็น เหมือนคำมั่นสัญญา จนกว่าฟ้า จะเป็นใจในสักวัน เธอและฉัน ได้กลับมาเจอชาติใด ฉันจะขอ ชดเชยให้เธอคืนทั้งหัวใจ ชดใช้ ความรักที่ให้มาทุกนาที ขอเสียงหน่อยครับ ขอบคุณครับ แม้วันนั้นนานเท่านาน แม้ ว่าหนทางอีกไกล สัญญาที่ผูกพันไม่มีวันเปลี่ยนไป จะพา สองใจมาพบผ่าน จนกว่าฟ้า จะเป็นใจในสักวัน เธอและฉัน ได้กลับมาเจอชาติใด ฉันจะขอ ชดเชยให้เธอคืนทั้งหัวใจ ชดใช้ ความรักที่ให้มา รอได้ไหม จะกลับไปเคียงข้างกัน อยู่เคียงขวัญชิดใกล้ให้เธอพึ่งพา ฉันจะขอ รักเธอไม่มีวันลา ลา ชีวา ขอพลีเพื่อเธอ รักเธอ ผู้เดียว
ขอบคุณครับ ขอบคุณมาก ๆ เลย ดีใจมาก ๆ เลยครับ วันนี้ได้มาจังหวัดระยอง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ รู้สึกดีใจมาก ๆ เลยได้มาร่วมฉลองครบรอบ สิบสอง ปี คอนเสิร์ตทีวีสามสัญจรเนาะ <laughs> ผมขอฝากละครเรื่องกำไรมาศด้วยเลยดีกว่าครับ ออนทุกวันจันทร์อังคารเวลาสองทุ่มยี่สิบครับ ทุกวันจันทร์อังคารทางช่องสามครับ วันนี้นางเอกผมไม่มาครับ พี่จุ๋ยพี่เจนนี่ แต่ว่าจะมีผู้หญิงคนหนึ่งครับ มาแทนมีดีกรีครับ เป็น Miss Thailand World เลย เดี๋ยวเชิญพบกับน้องเฟรนช์ฟรายครับ
เป็นไฟก็เหลือ